ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเงินเกม FIFA Mobile ดีๆ ซื้อ Premium Star Pass ราคาถูก หรือเติมเงินเกมโทรศัพท์อื่นๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถสอบถามได้ที่ร้าน Cookie Land Shop เติมเงินเกมราคาถูกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลย ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กันใน channel เล่นเกมไปวันๆกันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile หรือว่า FIFA Football กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิปแนะนำแผน meta ที่ใช้ไต่ rank ขึ้นแชมเปี้ยนออกไปนะครับซึ่งกระแสตอบรับจากเพื่อนๆเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวแผนสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นหน้าคู่ให้ดูกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับซึ่งแผนที่ผมจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับก็คือแผน สี่สี่สอง flat นั่นเองครับแผน สี่สี่สอง flat นี้นะครับก็จะเป็นแผนที่ใช้กองหลัง สี่ ตัว ซึ่งจะแบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวแล้วก็ฟูลแบ็กสองข้างครับในส่วนของกองกลางนะครับก็จะมี สี่ ตัวเช่นกันครับจะแบ่งออกเป็นกองกลาง ซี เอ็ม หรือว่ากองกลางตัวทำเกมเนี่ยสองตัว แล้วก็ปีก สอง ข้างครับผม ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่ง แอล เอ็ม แล้วก็ อาร์ เอ็ม ครับและในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตำแหน่งกองหน้า ซึ่งก็จะยืนคู่กันในการล่าตะข่ายนั่นเองครับหลังจากที่เราได้รู้รายละเอียดในเบื้องต้นกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูถึงข้อดีและข้อเสียของแผนนี้กันต่อเลยดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับข้อดีของแผนนี้เลยก็คือ กองกลางของเรานะครับจะค่อนข้างแน่นครับเวลาเล่นเกมรับ เนื่องจากจะมีกองกลางแล้วก็ปีกรวมกันถึง สี่ ตัวในการช่วยไล่บอลนะครับทำให้คู่ต่อสู้ของเรานั้นหาโอกาสในการเข้าทำประตูเราได้ยากนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไป ผมก็อยากให้เพื่อนๆฝึกเล่นเกมรับ ดักทางคู่ต่อสู้กันด้วยนะครับถ้าเราฝึกแล้วก็เล่นเกมรับเก่งๆนะครับก็จะทำให้เกมรับของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีกครับซึ่งคลิปการสอนเล่นเกมรับนะครับผมก็ได้ทำไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านบนเลย เพื่อนๆสามารถกดดูกันได้เลยนะครับเวลาเราขึ้นเกมบุกนะครับด้วยความที่แผนนี้ปีกซ้ายและก็ปีกขวาเนี่ยเป็นตำแหน่ง แอล เอ็ม และ อาร์ เอ็ม ซึ่งส่งผลให้ปีกทั้งสองข้างนะครับจะไม่เติมสูงทำให้เราสามารถต่อบอลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับในส่วนต่อมานะครับสำหรับข้อเสียของแผนนี้เลยก็คือ การเล่นเกมรุกของเราจะค่อนข้างช้า เนื่องจากว่ากองหน้าของเรามีเพียงแค่ สอง คนทำให้เราหาโอกาสในการทำประตูค่อนข้างยากนั่นเองครับซึ่งวิธีในการเล่นแผนนี้ก็คือ เพื่อนๆต้องพยายามเล่นเกมรับแล้วก็รอสวนกลับครับเนื่องจากว่าเมื่อเราตัดบอลได้นะครับเวลาเราสวนกลับเราจะมีกองหน้า สอง ตัวเป็นตัวเลือกในการส่งบอลขึ้นไปทำเกมครับซึ่งแตกต่างกับแผน สี่สามสาม Holding ที่ผมเคยแนะนำไป ซึ่งมีกองหน้าเพียงคนเดียวในการสวนกลับทำให้คู่ต่อสู้ดักทางได้ง่ายนั่นเองครับ เมื่อเวลาเรามีโอกาสบุกนะครับ การบิวอัพเกมของผมส่วนมากนะครับ ผมจะขึ้นเกมทางแดนกลาง ผมจะใช้จอร์จินโญ่นะครับเป็นคนที่คอยส่ง killer pass แล้วก็ยกข้ามหัวกองหลังครับ เพื่อให้กองหน้า สอง ตัวนะครับเป็นคนหาโอกาสในการเข้าทำประตูนั่นเองครับสำหรับข้อแนะนำในการจัดตัวของแผนนี้ในมุมมองของผมนะครับก็คือกองหน้าที่ยืนคู่กันนะครับผมจะแบ่งออกเป็นตัวพักบอลหนึ่งตัว แล้วก็ตัววิ่งหาช่อง หนึ่ง ตัวนะครับซึ่งกองหน้าที่เป็นตัวพักบอลนะครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ตัวใหญ่ๆ เช่นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้คริสเตียโนโรนัลโด และแฮร์รี่เคนเป็นต้นครับ และกองหน้าที่หาช่องดีๆนะครับก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความเร็วครับ อย่างเช่นเอ็มบัปเป้นั่นเองครับผม สำหรับกองกลาง สอง ตัวนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นกองกลางตัวจ่ายบอลหนึ่งตัว แล้วก็กองกลางตัวตัดเกม หนึ่ง ตัวครับ ซึ่งกองกลางตัวจ่ายบอลนะครับก็อย่างเช่นจอร์จินโยหรือว่าเดอบรอยน์เป็นต้นครับ และในส่วนของกองกลางตัวตัดเกมก็จะเป็นกองเต้นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็พอจะเป็นแนวทางในการจัดทีมแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติม หรืออยากจะแนะนำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ